ครอบครัวนี้ทำธุรกิจใหญ่เนาะ ทำธุรกิจใหญ่ แล้วก็ ลูกหลายคน ลูกหลายคนมาก แล้วลูกก็โลภ ลูกก็โลภ ฟ้องร้อง เอา ธุรกิจพ่อ ฟ้องร้องเอา บ้านเอาที่ดินเอาทุกอย่างที่เป็นของพ่อ แล้วคนที่เป็น สะใภ้คนที่เป็นลูกคนอื่นก็ คัดง้างไม่ได้แล้วก็ ขึ้นศาลกันหลายรอบ ขึ้นศาลกันหลายรอบแล้วก็ ไม่มีท่าทางจะชนะ ถามว่าเหตุการณ์อันเนี้ย เกิดขึ้นเนี่ยมันเพราะกรรมอะไร เพราะอดีตชาติ พ่อเคยเป็นหนี้เขา มาเกิดใหม่เขามาเป็นลูกเขาเอาทุกอย่างแล้วเขาพูดให้เจ็บใจทุกวัน เมื่อไหร่จะตายสักทีหนึ่งอันนี้สัญญาของศัตรูนะ สัญญาของศัตรูฟังแล้วเข้าใจไหม เขาจะเอาอะไรให้เขาไปเลย ถ้าถ้าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นกับครอบครัวเราเราเสียใจไหม เสียใจนะ วันนี้ธรรมทานที่พี่เขาให้ครอบครัวนี้นะคะขอให้ธรรมทานนี้จงสว่างไสวในครอบครัวพี่เขา ขอให้ ทุกข์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีวิธีดับ ที่แยบยลและเป็นอัศจรรย์ด้วยเถิด แม่พูดให้แล้วนะ ออกไปได้แล้ว ออกไปได้แล้ว หากหนูเป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะ ถ้าหนูเป็นโรคที่เป็น พันธุ